แอบมาเล่าวีรกรรมสุดฮาของเจ๊จูน ช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เจ๊จูนอินกับการดำน้ำมาก ซึ่งปกติเจ๊จูนก็จะไปดำน้ำกับจีนสองคน แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเจ๊จูนมาตื้อเราไม่หยุด
แน่แน่มาดำน้ำกันเถอะมาดำน้ำกันเถอะ
บอกแล้วว่าไม่ไป เอาตังค์ไปกดกาชาหมดแล้วเลวไหลการดำน้ำใช้ใจไม่ใช้ตังค์หรอกน่า
ค่าอุปกรณ์ค่าเล่าเรียนค่าทริปค่าจ้างคนรับใช้
มันไม่ใช่ตังค์ตรงไหนฟะ แต่ถึงจะต้องจ่ายตังค์ก็คุ้ม เพราะเป็นการซื้อประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหนเลยยังไงล่ะ รวมถึงประสบการณ์ตอนนั้นด้วยไหม ที่ตอนนั้นเจ๊จูนเมาเรือแล้ว
หยุดนะห้ามเล่าเรื่องนั้นเด็ดขาด
วันนั้นพวกเราไปดำน้ำด้วยกัน แต่ว่าน้ำก็ออกจะใสแต่ทำไมวันนี้ปลาน้อยชะมัด นี่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันที่ปะการังตรงนั้นกันดีไหม เจ๊จูนดันยังไม่หายจากอาการเมาเรือ
เอ๊ะจีนพี่ไม่ไหวแล้วพี่ต้อง
ฮะจะอ้วกตอนนี้นะ และจากทะเลที่ว่างเปล่าในตอนนั้น ก็เต็มไปด้วยปลาน้อยใหญ่ที่มาตอดบุฟเฟ่ฟรี
skill ดำน้ำขั้นสูงอ้วกล่อปลา
หยุดเล่าเดี๋ยวนี้นะ แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือ
โอ้ตรงนั้นมีปลาเต็มเลย
รีบไปดูกันเร็ว
โอ้ Amazing ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์จริงๆ
ฝรั่งได้ดูปลาเพราะอ้วกคนแปลกหน้าใต้น้ำ
เรื่องนี้เอาไปเขียนเป็นการ์ตูนได้เลยนะเนี่ย
ไปดำน้ำด้วยกันหรือจะเอาหมายสาร
ไปดำน้ำด้วยก็ได้ครับ แต่ว่ามีข้อแม้หนึ่งข้อ เจ๊จูนต้องคอสเพลย์ตัวละครเกนชินและไปงาน Thailand Game Show ด้วยกัน
นานี้
เรากับเจ๊จูนจะไปเที่ยวงาน Thailand Game Show ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราไปวันที่ 17 คอสเพลย์เป็นฮู้เต๋า ส่วนเจ๊จูนคอสเป็นกิกกี้ไททัน และล้อเล่นเจ๊คอสเป็นนาเวีย พวกเราจะไปเดินเล่นแถวๆบูธเกนชิน ใครที่เข้ามาทักรับไปเลยสติกเกอร์คุณแม่กวาง แถมยังมีสติกเกอร์พรีขาวด้วย
ไม่อยากได้โว้ย
แต่ต้องตอบคำถามให้ถูกก่อนนะผิดโดนบ้องหัว
ตอบ
อย่าลืมซื้อบัตรแล้วไปเจอพวกเรากันในงานนะนี้มีบัตรลายเกนชินให้เลือกด้วยเจอกันในงานนะ
รอบ แล้วเจอกันในงานนะ
บรรยากาศงานจริงๆจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันได้เลย